สวัสดีครับ ก็เจอกันอีกแล้วนะครับกับผมปั๊ม Lanna Sword นะ สำหรับวันนี้มีอะไรมาให้ชมนะเดี๋ยวค่อยมาชมกันวันนี้มีดาบมารีวิวอีกหนึ่งเล่มนะครับ อ่ะก่อนจะรีวิวก็ตามธรรมเนียมนะ ผมก็มีมีเพจนะมีเพจ Facebook ชื่อชื่อเดียวกับช่องนี่แหละ นะครับ ใครที่ต้องการหรือต้องการขายหรือต้องการซื้อดาบอะไรนะก็ทักเข้ามาได้นะครับก็ ก็มีมีขายอยู่อ่าเกือบตลอดแหละว่ามีเล่มไหนบ้างนะครับหรือว่าใครต้องการส่งดาบมาซ่อมนะหรือมาลงรักนะครับก็ติดต่อเข้ามานะครับ ก็งานผมก็จะมีงานซ่อมดาบนะ งานซ่อมดาบงานทำหวายนะครับ ละเอียดมากน้อยก็ว่ากันไปตามราคานะ ละเอียดมากก็แพงหน่อยละเอียดน้อยก็ไม่แพงนะครับก็ ดาบหลวงนะตอนนี้ก็มีเริ่มรับแล้วดาบหลวงนี่อันนี้เล่มแรกนะครับ อ่าอันนี้ความจริงเล่มนี้เนี่ยอันนี้มาให้โชว์นะ อ่าความจริงเล่มนี้จะต้องหุ้มหุ้มหุ้มโลหะที่ปากฝักแล้วก็นี่อาจจะตรงกลางด้วยแล้วแต่ว่าใครต้องการนะแต่อันนี้อ่ะอันนี้เขาต้องการแบบนี้ นะเดี๋ยวต้องลงรักลงรักเคลือบ ดาบหลวงนี่ต้องลงรักไม่เหมือนธรรมดานะมันต้องลงลงหลายรอบเลยสี่ห้ารอบแล้วก็ขัดเงาอีกนะถ้าจะให้สวยนะ นะงานยาวนะ อันนี้งานฝักฝักนี้ก็ทำเองนะทำฝักดาบทำด้ามดาบนี่ นะครับ นี่อันนี้อันนี้ก็เสร็จแล้วลงรักนะ ลงรักเสร็จนะเดี๋ยวให้ดูใบหน่อยนะครับ นี่ นี่ก็ใบดาบหลวงนะครับยาวเล่มนี้ยาวยี่สิบสามนิ้วนะ อ่า ก็มีหมดนะ ขายดาบก็มีนะ มีทั้งเงินสดเงินผ่อนด้วยบางคนเงินไม่พอโอเคพูดมาเลยผ่อนได้ แต่อย่าหลายงวดพอดีพอดีนะอ่า อ่าก็มาคุยกันใครอยากผ่อนก็ได้นะจ่ายครบค่อยเอาของไปนะครับตอนนี้ก็มี สี่เล่มมั้งที่รอจ่ายครบนะ ผมเอื้ออาทรนะเนี่ย ได้หมดเลยลูกค้าต้องการอะไรมาคุณอยากผ่อนกี่งวดคุยมาเลยนะส่วนใหญ่ก็สามงวดมากสุดเห็นสี่งวดมั้งอ่า อันนี้ต้องเข้าใจต้องเข้าใจเขานะเพราะเอ้ยบางคนก็อาจจะมีความจำเป็นต้องใช้เงินในด้านอื่นนะอ่าเราก็เจียดมาไว้ของสะสมนะก็ได้ไม่มีปัญหาคุยได้หมดทุกอย่าง ทั้งสดทั้งผ่อนนะไม่คิดดอกด้วยอ่า <laughs> จะผ่อนแต่ไม่คิดดอกนะ อ่าวันนี้ก็ มีอะไรมาโชว์นะ นี่เลย นี่นะ อ่าดาบเมืองนครนะครับ ไม่ใช่นครราชสีมานะนครศรีธรรมราชนะครับ นี่นะดูภายนอกก่อนนะครับ ด้ามนะ ด้าม ด้ามค่อนข้างยาวนะอ่า นี่ด้ามด้ามยาวอยู่สิบสามนิ้วนะครับ สิบสามนิ้วมาดูตัวฝักก่อนนะ ฝักยาวยี่สิบหกนิ้วนะครับนี่นะ ฝักเนี่ยจะรัดหวายนะรัดหวาย สอง สาม สี่ ห้าจุดนะครับ อ่าห้าจุดด้ามนี้ก็จะถักตะกรุดแต่เป็นแบบเป็นเกลียวนะดูดูเป็นเกลียวไม่ใช่เป็น ไม่ใช่เป็นลายตะเข้ขบฟันนะอันนี้นะ น่าจะเขาเรียกว่าน่าจะเป็นเลขเกลียวนะแต่ลงรักหรือว่ายางไม้เนี่ย ไม่ยางไม้ลงรักแต่ไม่ไม่ดำนะไม่รู้เขาผสมยังไงนะแต่ก็ไม่ได้แดงนะหรืออาจจะเป็นยางไม้นะอันนี้ก็ อันนี้อันนี้ขอ ขอไม่ฟันธงนะว่าเป็นอะไรนะอ่ะโอเค มาดูนะ ทำไมถึงเป็นดาบเมืองนครนะอ่ะ นี่มาดูใบกันเอาฝักออกกันนะเขาบอกนี่ฝักเป็นฝักเดิมนะลักษณะฝักก็จะเป็นอย่างนี้นะเขาบอกมานะอ่าอันนี้ผมก็ไปถามอยู่ สามสี่ คนนะคนที่รู้หรือคนที่เขามี ประสบการณ์เกี่ยวกับดาบเล่มนี้นะเอามาดูกันสิ่งที่บ่งบอกว่าดาบดาบศิลปะเมืองนครนะก็จะมีเนี่ยฮาบากินะ เนี่ยในดาบคาตานะเรียกฮาบากินะแต่ในไทยไม่รู้เรียกอะไรนะแต่ที่มีชื่อไทยก็คือตัวนี้เนี่ยที่ตัวเซปะเนี่ย นะเซปะนี่จะ ในไทยจะเรียกโยนีนะอ่าอันนี้ก็มีชื่อไทยกำบังดาบนะแต่ แต่ที่ในญี่ปุ่นเขาเรียกซึบะมั้ง ถ้าพูดไม่ผิดนะซึบะหรือซึปะมั้งนะอันนี้ นะ แต่ด้านหลังดาบญี่ปุ่นมันจะต้องมีแผ่นรองอะไรอีกนะแต่นี่ไม่แน่ว่ามีหรือเปล่านะ เขาก็มีชื่ออีกนะอ่า โอเคมาดูลักษณะใบกันนะ ใบเล่มนี้ยาวยี่สิบสี่นิ้วนะ ไม่มีร่องนะ ดาบประเภทนี้ที่เจอ บางเล่มก็จะมีร่องมีร่องเลือดนะตลอดทั้งแนวนะ บางเล่มเป็นใบญี่ปุ่นแท้นะครับบางเล่มเป็นใบตีล้อตีล้อหรือตีเลียนแบบนะอ่า ก็ถ้า สันนิษฐานได้ว่าเอ้ยถ้าใบญี่ปุ่นแท้เนี่ย ก็ อาจจะเป็นที่เขา ของคนมีฐานะในโบราณสมัยโบราณนะอ่าที่เป็นใบญี่ปุ่นแท้และเข้าด้ามอย่างไทยนะอ่าแต่เล่มนี้เล่มนี้คิดว่าตีในไทย ตีเนื่องด้วยเหตุผลอะไรไม่ทราบอาจจะเป็นเพราะความต้องการมีดาบญี่ปุ่น แต่ แต่เนื่องด้วยความหายากนะครับความหายากและความแพงของดาบญี่ปุ่นเพราะว่า ดาบญี่ปุ่นเนี่ย เหมือนกับว่า เป็นที่รู้กันมาผมคิดว่าน่าตั้งแต่สมัยอดีตแล้วนะว่าเป็นเป็นของที่ ที่แพงและของที่ของดีอ่ะอ่า คือคมของดีอย่างเงี้ยไม่งั้นไม่งั้นจะไปอยู่ใน ไปอยู่ในไอ้นี่ที่เป็นเขาบอกเครื่องราชอะไรนะที่ ที่ ดาบของกษัตริย์อ่ะก็จะมีดาบทรงญี่ปุ่นนะอยู่ด้วยนะอ่า นี่แหละ ก็ที่จะเห็นที่ผมเคยดูนะที่ ที่เขาส่งอะไรนะส่ง ส่งเครื่องราชบรรณาการไปให้กษัตริย์กษัตริย์อังกฤษกับกษัตริย์ฝรั่งเศสนะ ก็ก็จะมีดาบดาบดาบทรงญี่ปุ่นนะแต่เข้าด้ามอย่างไทยนะเข้าด้ามอย่างไทยไปด้วยนี่นะไม่รู้ว่าตีในไทยหรือเป็นใบญี่ปุ่นแท้นะแต่เล่มนี้เป็นใบญี่ปุ่นที่ตีเลียนแบบนะครับ อ่านี่แหละ เล่มนี้เจอที่นะไอ้กาญจนบุรีนะเป็นดาบ บอกตรงนี้ไม่ใช่ของผมนะแต่ของเพื่อนผมผมกำลังจีบอยู่จะขอซื้อมาผมชอบมากแต่ผมอยากเอามาเก็บไว้นะ เขาคงคิดว่าผมจะเอามาขายแต่ผมไม่ขายนะถ้าผมได้มาผมเก็บนะเนี่ยตั้งแต่ลงรูปมามีแต่คนมาถามซื้อเลย สิบกว่าคนแล้ว <laughs> สิบกว่าคนทั้งคนใต้ทั้งคนเหนือเลยดาบเล่มนี้แบบนี้จะไม่ค่อยพบทางเหนือนะ อ่า จะพบทาง ทางใต้ซะส่วนใหญ่ และก็ภาคกลาง นะที่รู้มาภาคกลางก็มีนะครับ ทำไมไปพบทางใต้เยอะ สาเหตุที่พบทางภาคกลางบางส่วนก็ ที่ที่มีน้อยนะอันนี้ผมวิเคราะห์เองนะ ผมว่าเมื่อก่อนนะผมสันนิษฐานนะว่าถ้าทางใต้มีนะ ทางอยุธยาก็ต้องมีนะครับอ่า แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหลายๆหลายๆปัจจัยก็คือ อาจจะเหมือนว่าตอนเสียกรุงพม่าก็ยึดไปหมดแล้วอะไรอย่างนี้เนาะแต่สมัยรัตนโกสินทร์ที่เราไม่ได้ค่อยพบก็คือ การเปลี่ยนแปลงอาจจะทำให้ดาบดาบประเภทนี้อยู่ในคลังอาวุธก็ได้นะครับไม่ได้ตกมาอยู่ตามบ้านประชาชนทั่วไปนะครับเพราะว่า น่าจะเป็นการ เหมือนกับเขาควบคุมอ่ะเหมือนปืนปัจจุบันนะมั้งนะ ใครมีอาวุธก็ต้องควบคุมอ่ะเคยไปอ่านเจออะไรนะที่เขา เขาต้องจดทะเบียนว่ามีดาบกี่เล่มอะไรอย่างเงี้ย นะถึงขั้นคนจะพกต้องแอบเอาไม้ตะพดไปทำให้มีดาบอยู่ข้างในไม้อย่างเงี้ยเพื่อเพื่อซ่อนอ่ะเพื่ออยากมีอาวุธติดตัวแต่พกดาบประเจิดประเจ้อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไงนะแต่ว่าที่ไปพบทางใต้เยอะทำไมพบเยอะหรือว่า อาจจะเป็นเพราะสาเหตุที่ว่าเมื่อก่อนทางใต้อ่ะ เคยมี เจ้าเมืองเป็นคนญี่ปุ่นนะ บางคนอาจจะไม่รู้นะหรือบางคนรู้แล้วก็คือว่า เจ้าเมืองชื่อยามาดะนางามาสะนะครับก็สมัยพระเจ้าปราสาททองถูกส่งไปเป็นเจ้าเมืองที่นครศรีธรรมราชนะก็เป็นอยู่หลายปีนะนั่นแหละ ก็ เจ้าเมืองเขาก็อาจจะเป็นเหมือนกับว่าเอ้ยเขาเป็นคนญี่ปุ่นนะ ถ้าผมเป็นคนญี่ปุ่นนะ เออผมได้ครองเมืองนะ ผมก็ต้องเอาดาบที่ขึ้นชื่อทางบ้านผมมาให้ใช้เพราะว่าผมก็ต้องรู้สิว่าดาบอันไหนมันดีกว่ากันนะอ่า แล้วมันอาจจะเป็นการที่หลังจากเจ้าเมืองคนนี้ หลังจากเปลี่ยนเจ้าเมืองไปแล้ว แต่ศิลปะวัตถุอะไรไม่ได้เปลี่ยนตามนะอาจจะมีการสืบทอดเพราะของดีนะของดีเขาคงไม่เปลี่ยนหรอกง่ายๆก็สืบทอดกันมาเรื่อยๆก็เหมือนกับว่าเอ้ย รุ่นปู่รุ่นย่าอะไรมีก็มีทำทำสืบทอดกันมาเรื่อยๆอะไรประมาณนี้มั้งนะถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับอ่า หรือไม่ก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ว่าการค้าอ่าเพราะว่าเขาเป็นเมืองท่าเนาะ นครศรีธรรมราชไม่ใช่เมืองเล็กๆนะเป็นเมืองหน้าด่านเป็นหัวเมืองใหญ่ทางภาคใต้นะ ทั้งการค้าทางทะเลทางสารพัดเลยทาง อินโดอินเดียหรือทางอังกฤษอังกฤษก็ต้องผ่านนครเมืองนครนะ อืมเพราะอาจจะเป็นเพราะเหตุนี้นะที่ ทำให้ศิลปะทาง ทางญี่ปุ่นทางอะไรเข้ามานี่ผมมีอีกเล่มหนึ่งที่ ที่มันทรง ทรงออกไปทางญี่ปุ่นเนี่ย แต่เล่มนี้จะมีของผมเอง เนี่ย เนี่ย เล่มนี้จะเป็นดาบเวียดเนี่ยอ่าก็ได้อิทธิพลมาจากทางญี่ปุ่น เพราะว่าทางเวียดนามเขาก็เป็นเมืองท่านี่นะอันนี้ที่ที่ที่สอบถามมานะเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากดาบญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับนี่ดาบเวียดก็เคยทำคลิปมาแล้วนะ เล่มนี้ก็ เก็บไว้พักใหญ่ละนะ อ่ะอันนี้ข้อสันนิษฐานผมเอามาดูลักษณะก่อน เล่มนี้เนี่ยสันจะไม่ใช่สันจั่วนะถ้าใบญี่ปุ่นแท้สันจะเป็นสันจั่วนะครับส่วนเนี่ยก็จะมี จะมีเป็นแบบ เขาเรียกว่ากระดูกหรือเปล่าเนี่ยจะเป็นสันตรงนี้นะตรงที่ผมชี้นี่นะตลอดทั้งใบเลยอ่าแต่ไม่มีร่องเลือดนะเล่มนี้ยาวยี่สิบสี่นิ้วแต่ดาบญี่ปุ่นเหมือนจะยาวกว่านี้นะแต่ผมไม่รู้ว่ายาวเท่าไหร่นะทั่วไปนะเพราะยังไม่มีไม่มีโอกาสได้ครองได้ครอบครองดาบญี่ปุ่นแต่ว่าถ้ามองว่าเล่มนี้ยาวมากไหม ถ้าเป็นมองว่าเป็นดาบเทียบกับดาบเมืองนะเล่มนี้ถือว่ายาวอยู่อยู่ที่ยี่สิบสี่นิ้วแต่ถ้าเป็นดาบญี่ปุ่นเนี่ย คิดว่าน่าจะยาวกว่านี้อีกนิดนึงนะอ่าเพราะด้ามยาวเนี่ย ด้ามเล่มนี้ยาวนะถ้ายาวอีกนิดจะน่าจะสวยขึ้นกว่าเดิมนะ อายุประมาณกี่ปีนะตามที่สอบถามมาหลายๆท่านนะที่เขามีนะ หลายๆท่านมองว่าไม่ต่ำกว่าร้อยปี ท่านหนึ่งบอกว่าอยู่ในช่วงรัชกาลที่สี่นะครับอ่าช่วงรัชกาลที่สี่นะก็ถือเป็นของเก่านะศิลปะทาง ทางภาคใต้นะครับภาคใต้เขาเก็บกันเยอะนะ มีหลายท่านวันนั้นก็เห็นในกลุ่มเขาโชว์มาก็สวยมากเหมือนกันมีร่องมีร่องเลือดด้วยนะแต่เป็นใบไม่แน่ใจว่าเป็นใบน่าจะเป็นใบล้อเหมือนกันนะล้อก็คือการทำเลียนแบบนะ นี่นะ อืมนี่แหละที่ผมสันนิษฐานนะอ่า อาจจะเป็นเมื่อก่อนอาจจะแพร่หลายทางภาคกลางก็ได้นะอ่าแต่เพราะด้วยด้วยปัจจัยหลายๆอย่างทั้งตอนเสียกรุงหรืออะไรต่อมีอะไรนะครับก็ทำให้สูญหายไปตามกาลเวลาแต่ภาคใต้เขาคงไม่กระทบเท่าเมืองหลวงนะอ่า เนี่ย โอเคนะครับสำหรับดาบเล่มนี้นะครับ ใบนะให้ดูใกล้ๆนะครับ เสียดายเจ้าของเดิมเขาขัดมาถ้าไม่ขัดผมว่าจะอาจจะได้เห็นร่องรอยของ ของการเวลามากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็ถือว่าสวยเหมือนกัน เดี๋ยวผมวัดความกว้างให้ดูว่าความกว้างใบเท่าไหร่ ความกว้างใบอยู่ สองจุดห้า เซนนะครับสองเซนครึ่งนะครับ ดาบเป็นเหล็กตีทบไหมผมไม่อยากขัดนะเพราะว่าไม่ใช่ของผมนะ อ่าถ้าเป็นของผมผมจะขัดเมื่อไหร่ที่เขายอมขายให้ผมเดี๋ยวผมจะมาขัดดูว่าเป็นตีทบหรือเปล่านะ อ่า นี่นะ สันดาบนะ โอเคนะครับไอ้ข้อสันนิษฐานของผมนะผมสันนิษฐานเองนะแต่ก็มันมันก็อ้างอิงได้นะเพราะว่าเจ้าเมืองเขาเป็นคนญี่ปุ่นไงนะอ่า นั่นแหละ ก็สืบทอดกันเป็นรุ่นๆเนาะเจ้าเมืองเคยใช้หรือว่าเมื่อก่อนเขาไม่ใช่เจ้าเมืองเป็นคนญี่ปุ่นแค่คนเดียวนะเขาก็เป็นลูกน้องเขาก็ต้องใช้คนของเขานะคนญี่ปุ่นนะลูกชายเขาอีกนะ เนี่ยตามประวัตินะใครอยากรู้ประวัติของยามาดะไปหาดูใน ใน YouTube นะมีเยอะ ไม่อยากไม่อยากพูดประวัติเดี๋ยวมันยาวนะว่าเขามาจากไหนยังไงนะประวัติมีตั้งแต่เริ่มต้นตอนเขาอยู่ญี่ปุ่นเป็นอะไรยังไงมานะมาอยู่เมืองไทยได้ยังไงนะอ่ามาเป็นหัวหน้าหมู่บ้านญี่ปุ่นกองอาสาญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้นะอ่านั่นแหละ โอเคสำหรับเล่มนี้ก็ประมาณนี้นะไม่มีอะไรมากนะครับใครเจอก็ทักมานะผมอาจจะรับซื้อก็ได้นะ เนี่ยถ้าบ้านใครมีนะอยากได้อยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าเขาไม่ยอมขายเพื่อนผมอ่ะ ผมจะตื้อทุกวันเลยเนี่ย แต่ด้ามเล่มนี้ด้ามออกจะใหญ่หน่อยนะจะใหญ่ จะว่าใหญ่ไหมแต่มันก็จับถนัดมือนะ นี่นะจับสองมือได้พอดีเลย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะ ใครอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ทักมาคุยกันได้นะครับเนี่ยมันจะมีผมทิ้งลิงก์ไว้ตรงปุ่มตรงเนี้ย นะกดลิงก์เข้ามาแล้วก็มาพูดคุยกันในเพจแล้วกันนะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ